ประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านก็ขอให้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองจากช่องท็อปนิวส์นะครับซึ่งเป็นช่องที่เสนอข่าวที่มาจากข้อเท็จจริงนะถ้าที่ผมประเมินแล้วนะ เสนอจากข้อเท็จจริงแล้วก็ในการวิเคราะห์อย่างมีหลักเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้คือไม่ไม่ใช่เพื่อความขัดแย้งท่านี้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่าอะไรมันเป็นอะไรอันนั้นคือสิ่งสำคัญนะครับไม่ได้ทำเพื่อใครทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งก็ตรงกับเจตนารมณ์ของผม นะครับแล้วก็กับ แนวทางการปฏิบัติของผมสืบต่อไปในวันข้างหน้านะผมคงยังพูดอะไรไม่มากไปในตรงนี้นะครับก็ขอเจริญเติบโตก้าวหน้า เป็นวันนี้เด็กก็อายุสองขวบใช่ไหมวันนี้เข้าขวบที่ เก้าที่สามแล้วไอ้ปีที่สามแล้วเพราะนั้นก็ถ้าเป็นเด็กก็เริ่มจะเดินแล้วมั้ง คลานใช่ไหม ลืมแล้วจำไม่ได้แล้วลูก มีลูกมานานแล้ว นะโตหมดแล้วเพราะนั้นนี่คือกำลังลุกขึ้นนะ สมัยก่อนเขาเรียกอะไรนะตั้งไข่ไหม
ตั้งไข่ฮะ
ตั้งไข่วันนี้ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินสมัยก่อนใช่ไหมวันนี้ตั้งไข่แล้วก็ไม่ต้องล้มอย่าล้มเดินต่อไปโตขึ้นไปแล้วก้าวไปข้างหน้าพร้อมนำพาช่วยกันนำพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนขอบคุณนะครับ
ครับ